ตึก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 แล้วตึกแล้วตึกตึกตึกแล้ว
หนึ่งเรือโดนแล้วโอ้ย
ตึกอีแปบอีแปบไงอีกแล้
โอ้สามตัวเลย
ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่คิริมา Sukhothai พี่น้องเขามาหม่องเก่านี่แหละครับผม แถวบ้านน้ำมันก็แห้งครับทั้งหลายนะพี่น้องเต็นบ่ติดป่านะ ครับมารุ่นเอาหม่องนี้พี่น้อง บาทแรก
ดึกแล้ว
ตึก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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อู้ปลายังพี่น้องอีแปบบ่มาแล้ว
โอ้ยแปล ดินอย่างแรง
ตุบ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 มันบ่โดดนี่นะ ยังเป็นฝูงปลาสอย
<laughs> ว่าผมว่าสอยมันต้องโดดติละ
อีแปบไงครับผม แดดก็หอนพี่น้องเอ้ย ใครเดี๋ยวแดดๆสิพี่น้องได้ตากปลาแห้งนะครับ
โดดแล้วโอ้ยเลยไปอีก
อุ้ยไปเลยพี่น้องเหลืออยู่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 
เหลืออยู่โอ้ยปลาอะไร ปลาโลด เอา ปลาสอยเฮีย
ไปอยู่กับกากระแงงครับ กระดิ่นแห้งบ่โล ใส่สองตัวไว้พอตัว
<laughs> ไปหมดเลย ตัวหนึ่งโดด ตัวหนึ่งโดด ตัวหนึ่งเฮีย
ตึก ตึกตึก
เอาตัวโตหายแก
โอ้หอย แดด ฮ้อน
เฮียเบิด
แดดจะเศร้า
โดดไปแล้ว โดดแล้ว
ไปแล้ว นี่ตัวน้อย
นี่ตัวใหญ่เหลือตัว <laughs> ก็เลยคิดว่าเหลือตัวเดียว
สองครับผม รุ่นยังมวนครับมันยังมวนรุ่นตัวใหญ่นี่
ติดมาอีกแล้วหนึ่งตัว
เสียบ ข้างในมีอยู่ข้างใน มีอยู่
<laughs> ปลาตะเพียน
เยี่ยมอีแปดน้อย
เก่งมาแล้วเอ้า แม่นรู้เลยล่ะ
ตัวน้อย สองมือปลาสอยบ่ค่อยติดปานใดพี่น้อง
โดดแล้ว
มาอีกแล้ว
ตุ้ม
เอาตัวที่เหลือพี่น้องครับขนาด มันปลาสองเส้นเคืองอะนะ บ่มาได้บ่ฝูงใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ตามยอดตึกๆตักๆบ่มีโอ้ไปซ้ำ
เอ้า โดดหัวเสียบเลย <laughs> โดดปั๊บหัวเสียบไปไปใดมาใด ปลาบ่
ไปยัง ตึกแล้ว กูบ่โดดล่ะ กูบ่โดดกูบ่โดด
<laughs> มันโดดมาได้ไปแปบ
ไปแปะพี่น้อง โอ้ยลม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 
คือลมพัดอะ
ตึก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 แล้วตึกแล้วตึกตึกตึกแล้วตึกอีแปดอีแปดไงอีกแล้
หนึ่งแล้วโดนแล้วโอ้ย โอ้สามตัวเลย
ว โอ้ลมมันผ่านพี่น้องไม่เห็นแปด
เห็นอยู่เห็นอยู่นิดหน่อย
อีแปดไงพี่น้องเอ้ย
สั่นสะเทือนเลยยอตึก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 
หน้าฝนไปตีเบ็ดคักๆอันนี้ ไงปานนี่
ตีเบ็ดไปเปรียบอ่ะ
มาอีกบ่อีแปบ
มาแล้วหนึ่งปลาสร้อย โอ้ย โอ้โอ้
ตัวเดียวสอง
อ้าปลาตะเพียนด้วย
ปลากับมา เพี้ยนพี่น้อง
หัวเสียไปครึ่งนึงแล้ว โอ้
เอ้ยโดดบ่โดดตึกเอ้ยเกือบไปแล้วทะลุไป
ดึกแล้ว เอาโอ้ ทะลุไปอีก
ทะลุไป ตรงรุ่นนี้พี่น้องรุ่นนี้ตามหา ยกคนเดียวพี่น้องไม่เพยกหรอกครับตอนนี้ น้ำมักหลายไม่เพยกพี่น้องมันบ่ติด
มันก็ติดซ้ำนี่แหละ เขาก็ว่ามันปติด
ข้ามนี่แหละพี่น้องมันก็ นี่จังสิอันนี้เขาว่ามันบ่ติดเขาบ่ยกกันนะครับตอนนี้
ต้องยกเป็นปุ่ม
มันเป็นแตกสวยๆจังซั่นนะครับผม เบิดข้องนี่ก็ไม่เพยกครับ แถวบ้านก็มีบ่กี่คน หน่อยคนเลยแหละ <laughs> มันพากันขึ้นมาแล้วบุญนี้บ่ติด
หงายยอไปเลยมั้ง
ติงบ่ ติงบ่ติงแล้วครับโอ้ยตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
นั่น ตัวเล็ก
ไปไปไป ตัวน้อย
ดึงแล้ว
ถึงแล้วโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้
ดึงแล้ว
รอบนี้ครับผม
ตัว
แบบนี้ห้อนกับซูพี่น้องเอ้ย จะหัวแข็งล้วนๆครับรอบนี้ วิวมันก็สีหญ้าไปสิพี่น้องนี่
ไปหอดปุ๊ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับมันคล้องหญ้าไปเรื่อยๆครับทะลุไปเรื่อยครับผม แตกย่อแตก ไปอีกครับจีว่าท้ายบรรยากาศให้เบื้องนึงก็จะเป็นอย่างไรครับนี่
อย่างงี้เนี่ย อันนี้ก็ข้างคลอง
ครับ
ข้างหลังก็เป็นนี่ นี่ทุ่งนา
มีตรงหน้ายังพี่น้องเลย
ติดถนนใหญ่ ติดถนนใหญ่ ติดถนนทางเข้าเมือง
บรรยากาศที่พี่น้องอยู่คลองก็ฟังเสียงนกเสียงหยังไปพี่น้องอยู่คลองธรรมชาติครับผม ยกไปเมื่อยก็กราบครับ มีบ่รอบนี้อีกบ่อุ้ยเกือบ
อุ้ยโดดไปแล้ว
ตัวเดียวก็เอา ดีก็บ่ติด
คิดว่าจะออกซะแล้ว
มิด
ตัวหนึ่งเนี่ย นอนแปะมาเนี่ย ดึงแล้ว
มาแล้วจักโตขนาดละจักโตขนาดละ อู้หู
สี่ตัว
สี่ตัวพี่น้อง อึ๊บ ปลาขาวพี่น้อง โดดบ่โดดโดดบ่โดด โดดบ่
ดึงแล้ว
<laughs> ไปแปบอีกแล้ว อีแปบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โห นี่แบบเบลเลอร์เลย
เราอยู่ทางสงขลาอยากกินปลาอีแปบฉันมีทรงคือกันครับปลาอีแปบเนี่ย มันได้หลายครับ มันก็มีทรงคือกันปลาสดครับผม เป็นปลาทู่เลยพี่น้องเอ้ย ตำปลาทูเข้มหมดละ มา ติงบ่ติงติงบ่ติง
เงียบใช่ละ
นี่
เอ้า
มาตัวใหญ่เลยครับรอบนี้
ไม่กระดกกระดิกเลย
ก็สิประมาณนี้พี่น้องพอได้ครับส่วนมัน ปลาน้ำแดงนะครับผม โอ้ยผุนแตกสวยๆอยู่โดดว่างั้น ปลาใหญ่งับเพิ่น
ปลาใหญ่งับ มองไม่เห็น
มันบ่เห็นเนาะ
มันบังป่า
มันบ่แม่นช่วงน้ำแดงเขาสิแตกสิได้เป็นฝูงมันนี่น้อง ช่วงนี้ก็สิได้ประมาณนี้แหละ พอได้เอาไปเฮ็ดไปแห้งครับพอได้ขายสดครับผม เป็นฝูงมันก็สิมาแต่มื้อแรกๆอะช่วงนี้ คือที่ผมลงคลิปที่ไปถ่ายเพิ่นตอนแรกๆนะครับ มันเป็นฝูงน้ำไม้จะเป็นซั่นนะครับ
มามือเดียว
มามื้อเดียวครับ นอกนั้นก็บ่ติดเลยครับ
เอานอนมาเลย
แป๊บ โอ้3-4ตัวกลางคลองมัน ปลาใหญ่งับเพิ่น
อืม
ตึกแล้วตึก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 
ตึง <laughs>
ตะเพียน
ว่าปลาสอยเพิ่งไม่เห็นโดดสักที
ปากหน่อยพี่น้อง ตึกตึกตึก
อุ้ยปลาโอน
ปลา เสียมพี่น้อง ลงมาจังไดล่ะปลาเสียมเนี่ย แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ปลาก็คือเงียบๆใส่พูดบานเนี่ย ตึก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 
มาแล้ว
เฮ้ยกว่าสิมาพี่น้องเอ้ย ดีดี คืออะไรพี่น้องเอ้ย กลับพี่น้องบ่ไหวแล้วมันบ่ติด ผลงานมันนี้พี่น้อง เอ้ย โลกลัวครับจะไปแปลกเลยพี่น้องมีตัวแบบใหญ่ๆครับ แต่แม่งตัวสี่ตัวหาตัวครับรุ่นนี้ ไปแปลกพี่น้อง
สี่ตัว
อันนี้ก็ตัวหน่อย
พอได้อยู่
แต่มันรุ่นนี้ครับเรื่องยกมวยพี่น้องต่ำย่อตึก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 ครับนี่ ปิ้ง ทอดบ่พี่น้องมกบ่ครับนี่ ไปแปบ หอนบ่ไหวพี่น้องกลับครับ สู่แดดบ่ไหว ครับเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีสุขผู้คนครับผม